ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัว BATTERY GRIP นะครับ ซึ่งตัว MEIKE ผลิตออกมานะครับสำหรับ Canon นะครับ รุ่นในตำนานอย่าง ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ หกร้อย ดี นะครับ หกร้อยห้าสิบ ดี แล้ว เจ็ดร้อย ดี ด้วยนะครับ เป็น BATTERY GRIP นะครับที่ผลิตออกมาสามารถใช้กับกล้องได้ถึง สี่ รุ่นเลยนะครับ อย่าง ห้าห้าศูนย์ ดี นะครับ เราหลายคนที่เล่นกล้องมานานก็จะรู้ว่าเป็นรุ่นที่แบบเป็นกล้องตัวคูณที่แบบใช้กันเยอะมากๆนะครับในช่วงช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็พัฒนามาเป็น หกร้อย ดี นะครับ ใหม่ขึ้นมาก็จะเป็น หกร้อยห้าสิบ ดี ถึง เจ็ดร้อย ดี นะครับ ตัว BATTERY GRIP นะครับ ทำมาแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวยางนะครับ แน่นนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม ล็อกติดนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่ได้อยู่ที่ สอง ก้อนนะครับ ทำให้เราถ่ายภาพได้เพิ่มไป หนึ่ง เท่านะครับ จาก ตัวแบตก้อนหนึ่งสมมุติว่าเราถ่ายได้ที่แบตหนึ่งก้อนนะครับ เราถ่ายอยู่ประมาณสัก ห้าร้อย สี่ร้อย กว่าถึง ห้าร้อยเนี่ยมันก็เพิ่มไปเท่าหนึ่งนะครับ ถือว่าทำออกมา ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ตัวยางตัวต่างๆนะจับกระชับมือนะแข็งแรงทนทาน นะครับ ปุ่ม ต่างๆนะครับ ตัวนี้ปุ่ม เอ วี นะครับ สามารถกดตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือบวกลบ multi jog นะครับ สามารถที่จะบวกลบค่าต่างๆได้ปุ่ม on off นะครับ ท่านใดที่ใช้กล้อง Canon อย่าง ห้าห้าศูนย์ ดี หกร้อย ดี หกร้อยห้าสิบ ดี แล้วก็ เจ็ดร้อย ดี นะครับ แนะนำเลยครับ ใช้ MEIKE ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ บางคนมีซีรีส์ต่อกันนะครับ มีคือใช้ทั้งสี่รุ่น อย่างบางคนจะเป็นพวกร้านรับถ่ายภาพนะครับ บางคนอาจจะรับงานต่างๆ ซึ่งมีกล้องซีรีส์ต่างๆ ที่ไล่กันตามเนี่ยเลยครับ สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ แนะนำกับ MEIKE ตัวนี้ถือว่า ทำมาได้ ครบ แข็งแรงทนทานเหมาะสำหรับการใช้งานนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Canon รุ่นกล้องรุ่นเก่าๆนะครับ แล้วยังสลับใช้กับกล้องได้ถึงสี่รุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับจะให้ตัวเป็นรางถ่านมาด้วยนะครับ ซึ่งตัวรางถ่านตัวนี้ มันมีผลดีตรงที่ว่าเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ หรือว่าเดินทางท่องเที่ยวถ่ายภาพในกรณีที่แบตเตอรี่ของเราหมดนะครับ อย่างตัวนี้นะครับมันใช้แบตเตอรี่รุ่น แอล พี อี แปด นะครับ อย่าง ห้าศูนย์ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ 700D เนี่ย แบต แอล พี อี แปด นี่ถือว่าอึดมากนะครับ แต่เมื่อมันเกิดการหมดนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวรางถ่านได้ด้วยนะครับ ตัวรางถ่านนี้ใส่ถ่านที่ หก ก้อนนะครับ ด้านบนนี้ก็ สี่นะครับ มันจะซ่อนไว้ด้านข้างอีก สอง ก้อนนะครับ ครบ หก ก้อนก็สามารถใช้งานได้นะครับ สมบุกสมบันเลยนะครับ แนะนำนะครับ ใครมีซีรีส์กล้องรุ่นเหล่านี้นะครับ ลองหา battery grip รุ่นนี้มาใช้กัน การันตีว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ